ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ nba เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ Preseason ครับเป็นเกมที่สองระหว่าง Dallas Mavericks เจอกับ Minnesota Timberwolves ครับโดยโค้ชของทางด้าน Dallas Mavericks ครับยังคงใช้เจสันคิดเป็นโค้ชเหมือนเดิมในฤดูกาลนี้ครับจะได้ดวลกับคริสฟินช์ครับซึ่งเป็นโค้ชของ Minnesota Timberwolves ครับ ซึ่งทั้งสองทีมก็ยังใช้โค้ชคนเดิมทั้งคู่ครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขัน เอ็น บี เอ Preseason ในเกมที่สองครับไปดูผลลัพธ์ในเกมแรกชัยชนะตกเป็นของ Minnesota Timberwolves ครับด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อเก้าสิบเก้า โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งหมาป่า Timberwolves เป็นคาร์ลแอนโทนีทาวกดไป ยี่สิบ แต้ม สี่ รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ครับเสริมด้วยทางด้านนัสริสครับ สิบหก แต้ม เจ็ด รีบาวด์ แล้วก็ทางด้านเชคมิลตันครับ สิบสอง แต้ม สี่ รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ครับสุดท้าย Minnesota Timberwolves ครับรูปเกมทรงบาสดูดีกว่า Dallas Mavericks ทั้งเกมครับส่วนทางด้านผู้แพ้อย่าง Dallas Mavericks ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดแน่นอนเป็นทางด้านลูก้าดอนชิกครับ ยี่สิบห้า แต้ม ห้า รีบาวด์กับ หนึ่ง แอสซิสต์ครับ และมีดาวรุ่งอย่างจาเดนฮาร์ดี้ สิบสาม แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ครับแล้วก็เป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนครับลอสัน เก้า แต้มกับ แปด รีบาวด์ สุดท้ายครับ Dallas Mavericks ภาพรวมนะฮะวงในสู้ทางด้าน Minnesota Timberwolves ไม่ได้ในเกมนั้นครับความเก๋าผิดกันนะฮะเนื่องจากในเกมนั้นครับดไวท์พาเวลเองก็ลงไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับส่วนดาวดังอย่างไครีเออร์วิงครับก็ลงเล่นแค่ สิบสี่ นาทีครับ ก็เกมที่สองต้องมาดูกันครับว่าโค้ชเจสันคิดครับจะดันผู้เล่นดาวดังลงสนามมากน้อยขนาดไหนครับ เรามาดู ห้า ผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ตำแหน่งต่อตำแหน่งครับ Dallas Mavericks Point Guard แน่นอนลูก้าดอนชิกดวลกับไมค์คอนลี่ครับตำแหน่งนี้ผมต้องยกให้เด็กเทพลูก้าดอนชิกเหนือกว่า และในตำแหน่ง shooting guard ครับมือยิง สาม คะแนนอย่างไครีเออร์วิงครับจะได้ดวลกับอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ครับแน่นอนชื่อชั้นก็ต่างกันเยอะครับถ้าไครีเออร์วิงเอาจริงนะฮะอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ก็เทียบไม่ติดอยู่แล้วครับ ไปที่ตำแหน่ง small forward แกรนท์วิลเลียมช่วยทั้งรุกและรับนะฮะแล้วก็โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆครับในเกมที่แล้วครับ จะได้ดวลกับจาเดนแม็กเดเนียลส์ครับซึ่งก็มีความโดดเด่นเรื่องของเกมรับครับตำแหน่งนี้ค่อนข้างจะสูสีไปที่ตำแหน่ง power forward ครับก็จะเล่นคุมวงในเป็นหลักสำหรับแม็กซินพอสเปอร์ครับซึ่งยังเป็นดาวรุ่งครับถ้าเทียบกับมหาเทพคาร์ลแอนโทนีทาวก็ยังห่างกันโขครับตำแหน่งนี้ทิมเบอร์วูฟเหนือกว่าชัดครับ และอีกหนึ่งตำแหน่งครับเซนเตอร์คุมวงในครับเดริกไลฟลีย์จะได้ดวลกับมหาเทพรูดี้โกแบร์ครับเจ้าพ่อวงในอีกหนึ่งคนของวงการ เอ็น บี เอ ครับแน่นอนครับตำแหน่งนี้โกแบร์เหนือกว่าชัดเจนครับไปดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับ Dallas Mavericks ครับ ก็มีทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ครับต้องเช็ควันต่อวันว่าจะลงสนามหรือไม่ในเกมนี้ครับแต่ถ้าลงดัลลัสน่าจะแข็งกว่าเดิมมากครับ ส่วนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับเกมแรกแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดไม่ได้ลงสนามครับไม่แน่ใจว่าทางด้านคริสฟินช์ครับจะส่งแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดลงสนามหรือไม่ในเกมที่สองและนี่ก็เป็นโฉมหน้าของผู้เล่นทั้งหมดนะฮะตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมที่สองครับซึ่งก็ผมคาดการเท่านั้นจากผู้เล่นในเกมแรกครับ เอ็น บี เอ Preseason นะฮะก็มีความสนุกสนานขึ้นมาแล้วนะครับก่อนที่จะ เอ็น บี เอ Regular Season จะเริ่มขึ้นนะฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมครับเกมนี้ครับเป็นเกมการพบกันระหว่าง Timberwolves กับ Mavericks นะฮะเป็นเกมที่สองซึ่งเกมแรกครับ Timberwolves เหนือกว่านะฮะทั้งการยิงลูกจุดโทษลูกสองคะแนนครับการ rebound ใต้แป้นนะฮะทั้งการป้องกัน rebound rebound เกมบุกก็ดีกว่าทางด้านดัลลัสทั้งหมดซึ่งเกมนี้ครับถ้าทางด้านดัลลัสไม่อยากเสียโมเมนตัมก่อนเริ่มต้น เอ็น บี เอ Regular Season ครับก็ต้องเก็บชัยให้ได้บ้างสักหนึ่งเกมครับไคเรียวิ่งครับถือว่าเป็นจุดขายของดัลลัสมาฟริกในชุดนี้ครับฤดูกาลที่แล้วกดไปถึง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้จะได้ดวลกับทางด้านคาร์ลแอนโทนีทาวครับเจ้าพ่อวงในอีกหนึ่งคนนะฮะทำแต้มไป ยี่สิบจุดแปด แต้มต่อเกมในฤดูกาลที่แล้วเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทัศนะของจานเจในคู่นี้ครับถ้าเทียบผู้เล่นวงในครับต้องบอกว่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเหนือกว่าชัดเจนครับแต่ทางด้านดัลลัสแมฟริกครับมีจุดขายอยู่ที่วงนอกอย่างลูก้าดอนชิกแล้วก็มหาเทพไครีเออร์วิงครับเกมนี้เพื่อไม่เสียโมเมนตัมก่อนเริ่ม เอ็น บี เอ Regular Season ครับผมว่า Dallas Mavericks คงต้องการแก้แค้นและเอาชนะทางด้าน Timberwolves ให้ได้สักเกมครับเพื่อเรียกขวัญกำลังใจกลับมาอีกครั้งครับวันนี้ขอเลือกดัลลัสแม้ทั้งที่รู้ว่าเป็นรองในวันนี้ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ